มาเที่ยวที่จังหวัดอุบลราชธานีสัมผัสความงามทางวัฒนธรธรมและธรรมชาติที่น่าทึ่งเลือกซื้อของฝากและของที่ระลึกสุดพิเศษจากภูมิญาท้องถิน่นลิ้มรสอาหารที่หลากหลายและมีเอกลักษณ์เที่ยวอุบลมีความสุขสนุกและปลอดภยัย เชิญเที่ยวชมอุบลราชธานีเมืองสีแสงสัมผัสความงามของแสงแรกก่อนใครในสยามที่ผาชนะดพร้อมเพลิดเพลินกับวิวทิวทัศน์ริมโขงที่ยาวสุดลูกหูลูกตาสัมผัสกับแสงเทียนในประเพณีแห่เทียนพรรษาที่อารามไปทุกพื้นที่ขับเคลื่อนด้วยความศรัทธาและความงามแห่งธรรมะสัมผัสแสงธรรมที่สองประกายจับต้องได้ที่วัดภูพร้าวแหล่งแห่งความสงบศรัทธา ที่เมื่อเข้าไปแล้วหัวใจจะได้สัมผัสถึงความสงบสุขสัมผัสความยิ่งใหญ่ของแสงโซลาเซลล์ลอยน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่เขื่อนซิรินทรสะท้อนความสดใสและพลังงานแห่งอนาคตมาเที่ยวอุบลทั้งมีความสุขสนุกและปลอดภัย